เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกอนเฟอร์เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม LINE เกมเศรษฐีนะครับ หลายๆคนก็ขอกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ว่าทำไมไม่ยอมเล่นเกมเศรษฐีมั่งอะไรทำนองนั้นนะครับ <coughs> วันนี้นะครับผมจะมา เอาจี้เครื่องราง แปลนสักหน่อยนะครับ ถ้าได้นี่ นับว่าผ่านเลยนะครับ ก็อยากได้มานานแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็ ไม่ได้มารีวิว ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะครับ อยากจะได้แปลน เนี่ย นะครับ แต่แม่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม มันไม่ใช่ได้ง่ายๆ เอาเป็นว่าเราก็จัดมาก่อนนะครับ 50 เพชรแรกนะครับ ว้าว ช่องเต็ม เดี๋ยวครับ ขออนุญาตอัพ เอา มี A บวก โอ้โห A บวกไม่มีเลยจี้ข้างล่างกู เดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องใช้ A บวก เดี๋ยวนะครับ อย่ารีบ อย่ารีบ โอ้โห บวกหนึ่ง โอ้ ยังได้บวก3อ่ะ บวก4นะครับ ก็มาสุ่มกัน 50 เพชรแรกดีกว่านะครับ เงียบมาเลยสัตว์ <laughs> โอ้โห กูว่ามีแววนะครับ มีแววจริงนะครับผม เดี๋ยวนะ <coughs> สักครู่นะครับ ต้องอัพทิ้งอ่ะ อ่ะ โอ้โห <laughs> อ๋อนะครับ แล้วมันเอา B ผสม B ก็ไม่ได้นะไอ้เหี้ยต้องเอา A บวกอ่ะ โอ้โห ยากยาก ครับ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ อ่ะครับ โอ้โหทำร้ายจัง ทำร้ายจังเลยนะ มันง่ายเกินไปใช่ไหมสัตว์ เห็นเราเครียดเลยนะครับ โอ้โหไม่ติดสักอันน่ะ อะไรมันจะขนาดนั้นนะลูก โอ้โหได้แค่บวกหนึ่ง ไอ้เหี้ย 50% ได้แค่บวกหนึ่งอะ โค้งตายไงวะ เกมนี้ยิ่งทำยิ่งอัปรีเรื่อย <laughs> นะครับ อิบ <coughs> ต่อครับ เอาแม่งให้หมด300เพชรนี่แหละเหี้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห รับรางวัลมาทำอะไรได้ ไอ้เหี้ยมันต้องเอานั่งโอ้โห กู งงจุงเบย งงว่ะ งงอ่ะแล้วเขาให้ทำยังไงอ่ะ นะครับ กูงงชิบหายเลยดอก คือมึงรวมยังไงวะ กูไม่เข้าใจอ่ะ มึงให้เอา A รวม A หรือยังไง มันต้องหา A บวกอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ แล้วมันทำยังไงถึงได้ A บวกมาวะ เชี่ยเอ้ย ลำบากนะครับ <coughs> บางทีมันก็เกินไปนะไอ้เหี้ยนะ มาเถอะสัตว์เอ้ย กู โอ้โห หมดนะครับ ยัดแม่ ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูงง <laughs> 500เพชรไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <coughs> 500เพชรไม่ได้ส้นตีนหาอะไรเลยครั้งสุดท้ายแล้ว ช่างแม่ง ไอ้สัตว์เอ้ย นะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าแม่งทำยังไงอะ นี่เอามาแล้วได้อะไรวะเนี่ย เมื่อทำการรวมแบบ รุ่นรับชิ้นส่วนอุปกรณ์แบบเขียน คืออะไรวะ มันให้เอานี่ไปรวมกับอะไรสักอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ ต้องอ่านหน่อย ไหนอะ อ๋อนี่อะ ได้แบบนั้นมา อ๋อครับเข้าใจแล้วครับโอเคโอเคโอเค โอเคโอเครู้เรื่องครับรู้เรื่อง <laughs> กูก็โง่อยู่ตั้งนานนะครับมันให้เอาแปลน เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูอัพทิ้งนะอันหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวนะครับ ลองดูดิ อ๋อ พอเราได้นี้มาเราก็สามารถเอาไปเป็นแบรนด์ได้อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วนะครับ เราก็ลองดูอีกอันหนึ่ง ได้มา2อันนี่มา ช่างแม่งอัพให้หมดนะครับ บวก5อัพไป นะครับ รวมครับ ไม่ได้สัตว์เนี่ย <laughs> ได้แปลนธรรมดามาแน่นอน กำแล้วไงอ๋อมี นึกว่าไม่มี นะครับ ได้สักทีสัตว์เอ้ย กูก็อยากได้มานานแล้วแหละ ก็ มีเหลือมากมายอัปเกรดเล่นแม่งเลย กำแล้วไง อยากได้แปลนมานานแล้วนะครับ หมดก็คือหมดเลยกับกูอะ ออฟดีๆหน่อยหนู แปะ ช่างแม่มึงอะ <laughs> จะได้อะไรกูก็เอาหมดแหละ กูอยากได้แปลนมานาน อดใจไม่ไหว อย่างนี้ต้องอัพ หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ นี่ก็อัพเลย เก็บไว้ทำไม ช่างแม่มันดีกว่านะครับ ค่อยอัพก็ได้ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ผมกอนเฟอร์นะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หมดไป500เพชรเลยนะครับ อ่ะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บ